Luck-key จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมือสังหารระดับพระกาฬอย่างฮยองอูเกิดดวงตกลื่นสบู่ล้มจนความจำเสื่อมในห้องซาวน่าจากนั้นไอ้หนุ่มที่ชื่อว่าแจซองที่ใช้ชีวิตอย่างตกอับก็แอบสลับกุญแจล็อกเกอร์ไปและก็สวมรอยเป็นฮยองอุกทำให้การใช้ชีวิตสลับตัวตนของพวกเขาจึงเริ่มต้นคือเปิดเรื่องขึ้นมาในคืนที่ฝนตกนักฆ่าจ้างวานที่กำลังสังหารเหยื่ออย่างเลือดเย็นและเขาก็มีชื่อว่าฮยองอุกแล้วภาพก็ตัดไปที่ไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแจซองซึ่งเขาเนี่ยมีนิสัยรักความสกปรกและตอนนี้ก็พยายามจะทำการเดสมอลเล่ตัวเองเพราะน้อยใจในชีวิตสุดๆทว่ายายเจเจ้าของห้องก็มาเคาะประตูซะก่อนและก็บอกว่าเอาบะหมี่มาให้นะรีบมากินสิแจซองก็ดีใจรีบไปเปิดประตูแต่เจ๊แกก็ด่ากราดให้มันมาจ่ายค่าเช่าห้องได้แล้วนะและสภาพห้องที่รกเป็นรังหนูก็เก็บกวาดบ้างนะแจซองก็รำคาญแล้วก็ปิดประตูไปด้านของฮยองอุกที่กำลังขับรถอยู่ก็เห็นว่าข้อมือตัวเองเนี่ยเปื้อนเลือดอยู่โดยความรักสะอาดเป็นชีวิตจิตใจเขาจึงแวะเข้าไปที่ห้องซาวน่าแห่งหนึ่งจนทำให้เขาเนี่ยไปเจอกับแจซองและเมื่อแจซองไปเห็นนาฬิกาที่มีราคาแพงหูฉี่ก็อยากจะดูหน้าเจ้าของมันและเมื่อเห็นหน้าฮยองอุกก็คิดในใจว่าหน้ามันน่ะไม่เหมาะกับความรวยเลยพอฮยองอุกหันไปสบตาแจซองก็รีบเดินหนีไปในขณะที่ทุกคนต่างอาบน้ำกันก็มีชายคนหนึ่งทำสบู่ตกลงที่พื้นด่านฮยองอุกก็เดินเข้ามาแบบพอดิบพอดีทำให้เขาเนี่ยเหยียบสบู่จนลื่นขาชี้ฟ้าก่อนที่หัวของเขาจะโหม่งโลกไปเต็มๆอะไรมันจะซวยขนาดนั้นกันนะและไอ้เจ้ากุญแจล็อกเกอร์ของเขาเนี่ยก็กระเด็นไปหยุดอยู่ตรงเท้าของแจซองเขาก็เก็บมันขึ้นมาแล้วก็เดินไปดูฮยองอุกที่นอนแน่นิ่งอยู่แจซองก็นึกขึ้นได้ว่าฮยองอุกมันมีนาฬิกาหรูอยู่ความคิดชั่วร้ายจึงครอบงำก็เลยขอสลับกุญแจล็อกเกอร์กับฮยองอุกไปทำให้กู้ภัยที่มาถึงก็เอาของในล็อกเกอร์ของแจซองไปจากนั้นแจซองก็เอาชุดของฮยองอุกมาใส่และเขาก็ดูดีอย่างกับดาราฮอลลีวูดก่อนจะเดินไปหายายเจเจ้าของห้องและเอาเงินไปให้และก็บอกว่าอย่ามากวนเขาที่ห้องอีกนะเจเจ้าของห้องก็ดีใจและตอบตกลงเพราะได้เงินมาเกินค่าห้องซะอีกจากนั้นแจซองก็เจอกุญแจรถที่อยู่ในกระเป๋าเมื่อลองกดรีโมทดูมันก็ติดที่รถคันหนึ่งซึ่งมันก็คือมาเซราติกิบลีและแจซองที่มีความสุขกับชีวิตตอนนี้ก็ได้ขับรถไปหาแฟนเก่าและก็ยืนแอคว่าเขาเนี่ยรวยแล้วนะแต่ก็ดันหน้าแตกเพราะแฟนเก่าไม่สนใจและบอกแจซองว่าเธอจะแต่งงานแล้วนะแจซองก็ฝืนยิ้มแสดงความยินดีไปก่อนที่จะมาตั้งสติว่าทำอะไรลงไปและสำนึกได้ว่านี่มันไม่ใช่ของเขานะเลยไปที่โรงพยาบาลเพื่อเอาของทั้งหมดไปคืนและเมื่อเข้าไปในห้องก็เห็นฮยองอุกหลับอยู่จึงเอาของไปวางและพยายามจะหยิบเสื้อผ้าตัวเองกลับไปแต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อฮยองอุกตื่นขึ้นมาแล้วถามว่าแจซองรู้จักเขาไหมแจซองก็ตกใจเหมือนกันและรู้ทันทีว่าฮยองอุกความจำเสื่อมไปซะแล้วเขาจึงบอกฮยองอุกว่าไม่รู้จักและเขาน่ะมาเยี่ยมเพื่อนเฉยๆจากนั้นก็รีบถือของกลับไป ด้านฮยองอุกที่กำลังจะออกจากโรงพยาบาลแต่ตัวเขามีเงินไม่พอจ่ายค่ารักษาส่วนสาวกู้ภัยคนนี้เธอก็มีชื่อว่ารีนะจึงเธอเนี่ยเป็นคนที่ช่วยฮยองอุกออกมาจากห้องสาวหน้าเธอจึงเข้ามาทักทายเขาทำให้เธอรู้ว่าฮยองอุกน่ะความจำเสื่อมเธอจึงช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้ก่อนและเธอก็พาฮยองอุกกลับบ้านตามที่อยู่ในบิลประกันที่ค้างจ่ายอยู่และฮยองอุกก็มีสีหน้าเครียดเมื่อไปเห็นประวัติในบิลว่าเขามีอายุสามสิบสองปีซึ่งจริงๆแล้วเขามีอายุสี่สิบห้าปีแล้วฮยองอุกจึงหันไปถามรีนะว่าเขาดูเหมือนคนอายุสามสิบสองไหมรีนะก็กระอักกระอ่วนเก็บสีหน้าตามมารยาทฮยองอุกก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยดูแก่กว่าอายุไปเยอะเลยเนอะรีนะก็เลยปลอบใจว่าถ้าเขาอายุเยอะขึ้นก็คงไม่แก่ไปกว่านี้แล้วแหละตัดภาพไปที่แจซองก็ขับรถไปที่คอนโดของฮยองอุกเมื่อเข้าไปก็ต้องตกใจเพราะหรูหราอลังการและเสื้อผ้าก็เยอะแยะไปซะหมดจนเขาก็สงสัยว่าฮยองอุกเนี่ยทำงานอะไรกันแน่ฝั่งของฮยองอุกเองก็กลับมาถึงห้องของแจซองเขาก็ตกใจว่าตัวเองสกปรกขนาดนี้เลยเหรอรีนะที่เห็นห้องของฮยองอุกก็คิดในใจว่าตัวเองคงไม่ได้เงินคืนแน่ๆเลยและเธอก็ถูกเรียกตัวไปทำงานพอดีเธอจึงบอกกับฮยองอุกว่าเรื่องเงินค่อยมาคุยกันนะและเธอจะกลับมาหาใหม่ในขณะที่แจซองกำลังตื่นตาตื่นใจไปกับสิ่งของต่างๆก็หันไปเห็นทีวีจึงลองเปิดดูและก็พบว่ามันคือกล้องวงจรปิดที่จับตาดูสาวอกฟูคนหนึ่งซึ่งเธอก็มีชื่อว่าอึนจูและเธอกำลังเล่นโยคะอยู่แจซองก็ถึงกับอ้าปากค้างมองตาเยิ้มกันเลยทีเดียวและในเช้าวันรุ่งขึ้นฮยองอูก็ได้เก็บกวาดห้องจนเป็นระเบียบจากนั้นเขาก็ไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่ในตึกเดียวกันว่ามีใครรู้จักเขาไหมแต่เพื่อนบ้านเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจและเป็นมิตรกับเขาเลยแล้วจู่ๆก็มีนักเลงคนหนึ่งทะเลาะกับเมียเดินออกมาจากห้องฮยองอุกจึงเข้าไปทักทายแต่นักเลงมันก็หาเรื่องจะต่อยเขาฮยองอุกที่เป็นถึงมือสังหารก็ติด skill หลบหลีกและสู้ไอ้นักเลงได้อย่างเหนือชั้นจนเขาก็งงว่าตัวเองลีลาดีขนาดนั้นได้ยังไงกันนะด่านของแจซองที่อยู่ในคอนโดเขาก็ไม่ลืมที่จะทำให้ห้องมันสกปรกเพื่อคงเอกลักษณ์ของตัวเองและเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะเห็นในทีวีว่าอึนจูเนี่ยกำลังถือมีดถือค้อนเหมือนจะซ้อมทำร้ายตัวเองอยู่แจซองก็ได้แต่สงสัยว่าเธอคิดจะทำอะไรกันแน่นะจากนั้นรีนะที่มาหาฮยองอุกก็ได้ยินเสียงเขาอ้วกโหกฮากจึงรีบเปิดประตูเข้าไปแต่ก็พบว่าฮยองอุกเนี่ยสำลักควันบุหรี่รีนะจึงถามเขาว่าแน่ใจนะว่าสูบบุหรี่เป็นฮยองอุกก็บอกว่าเขาเห็นก้นบุหรี่ในห้องเยอะก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะติดบุหรี่เลยลองสูบดูและเมื่อเห็นว่าฮยองอุกกำลังจดอะไรสักอย่างหนึ่งเธอจึงถามว่าเขาทำอะไรอยู่นะฮยองอุกก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังจดสิ่งที่เขาชอบและความสามารถที่มีและสิ่งที่ชอบทำก็คือการทำความสะอาดเพราะทำแล้วเขาน่ะมีความสุขมากและเธอจึงถามถึงความสามารถของเขาฮยองอุกก็บอกว่าเขาแทงเก่งนะเขาใช้มีดได้คล่องมากเลยรีนะจึงพาเขาไปสมัครงานกับแม่ของเธอที่เปิดร้านอาหารอยู่แต่แม่ก็ไม่สนใจและก็ไม่อยากรับอีกทั้งน้องสาวเธอก็ดูไม่ชอบขี้หน้าฮยองอุกอีกด้วยรีนะจึงบอกแม่ว่าเขาติดเงินเธออยู่นะแม่ก็กลัวลูกจะไม่ได้เงินคืนก็เลยจำใจยอมให้ฮยองอุกมาช่วยงาน แล้วภาพก็ตัดไปที่แจซองกำลังหาขนมกินอยู่จนก็ไปหยิบกระป๋องคุกกี้มาแต่เมื่อเปิดออกมาก็พบว่ามันมีเงินสดอยู่เต็มกระป๋องเขาจึงเอาเงินไปสั่งของมากินเต็มโต๊ะจากนั้นก็ลุกไปหยิบไวน์แต่มันก็บังเอิญบังเอิญหยิบถูกขวดห้องลับที่อยู่ด้านหลังมันจึงถูกเปิดออกเมื่อเข้าไปก็พบกับอาวุธหน้าตาแปลกๆเต็มไปซะหมดพร้อมกับบัตรข้าราชการตำรวจแจซองจึงเข้าใจว่าฮยองอุกเนี่ยคือตำรวจจากนั้นก็ได้ไปเห็นรูปของอึนจูทำให้เขาได้รู้ว่าเธอเนี่ยได้ขโมยข้อมูลภายในของพวกองค์กรใต้ดินและไปแจ้งตำรวจจากนั้นเธอก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับพร้อมกับหลักฐานสำคัญในแฟลชไดรฟ์แจซองจึงเข้าใจว่าอึนจูถูกคุ้มกันหลังจากแจ้งเรื่องให้กับตำรวจแจซองจึงเกิดอาการเป็นห่วงเพราะฮยองอูคุ้มกันเธอไม่ได้ซะแล้วเมื่อเปิดทีวีดูก็พบว่ามีเด็กมาส่งอาหารในห้องของเธอซึ่งเด็กคนนั้นก็คือคนที่มาส่งอาหารในห้องเขาเหมือนกันแจซองจึงรู้แล้วว่าเธอเนี่ยอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันกับเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ห้องไหนอยู่ดีจากนั้นแจซองก็มองขึ้นไปบนเพดานแล้วก็สงสัยว่าเพื่อนบ้านข้างบนเนี่ยมันทำอะไรเสียงดังจังนะและเมื่อมองไปที่ทีวีก็พบว่าอึนจูกำลังซ้อมเดสมอลเล่ตัวเองอยู่แต่จังหวะที่เธอแกล้งล้มเนี่ยเสียงเพดานห้องเขาก็ดังพอดีแจซองก็ไม่รอช้าแต่งตัวหล่อขึ้นไปเคาะประตูทักทายแต่อึนจูก็ไม่สนใจและปิดประตูใส่เขาตัดภาพไปที่ฮยองอูกำลังทำอาหารอยู่และเขาก็เป็นเซียนมีดอย่างที่เขาบอกจริงๆเพราะลีลาที่ใครเห็นก็ต้องมองและอาหารที่ออกมาแต่ละอย่างนั้นก็มีความประณีตน่ารักลูกค้าก็อึ้งเพราะมันสวยจนไม่กล้าจะกินและเมนูยอดฮิตของร้านก็คือน้ำแข็งใสที่ขูดจากใบมีดที่ทำสาวกรี๊ดจนลูกค้าเต็มหน้าร้านและเมื่อเลิกงานฮยองอุกก็ได้ไปดูปฏิทินและพบว่าพรุ่งนี้เขามีนัดอะไรก็ไม่รู้จากนั้นเขาก็ได้ไปตามสถานที่และเวลานัดและเมื่อมาถึงก็พบว่ามีชายคนหนึ่งกำลังเช็คชื่อและบอกให้เขารีบขึ้นรถตู้ไปเมื่อมาถึงฮยองอุกก็รู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นนักแสดงตัวประกอบนั่นเองฮยองอุกที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็เดือดือดาดาจนโดนพ่วงกับวินไปหลายรอบด้านของแจซองก็ตามติดอึนจูไปทุกที่และวันนี้เธอก็ได้มาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลเมื่อกำลังจะกลับก็เจอกับคนจากองค์กรใต้ดินเธอจึงรีบเดินเพื่อจะหนีแจซองก็เข้าไปทักทายแต่อึนจูก็บอกแจซองว่าเธอยุ่งอยู่นะแจซองก็หันไปเห็นชายด้านหลังที่กำลังตามเธอเขาจึงพาอึนจูวิ่งไปแอบอยู่ในรถและบอกอึนจูว่าไม่ต้องกลัวนะฟิล์มมันมืดนะและก็พยายามจะชวนเธอคุยแต่อึนจูก็ถึงกับหันหน้าหนีนอกจากนี้แจซองยังพบว่าอึนจูเนี่ยจะเก็บกระเป๋าแล้วก็ลงไปรอใครสักคนอยู่เมื่อไม่มีใครมาเธอกลับขึ้นไปบนห้องเหมือนเดิมและดูเหมือนว่าเธอจะออกไปรอแบบนี้ทุกวันพฤหัสเมื่อฮยองอุกยังจำอะไรไม่ได้เขาจึงเดินทางไปที่บ้านเกิดของตัวเองและก็พบว่าพ่อเนี่ยเป็นช่างตัดผมซึ่งกำลังตัดผมให้ลูกค้าคนหนึ่งอยู่และกำลังพูดถึงลูกตัวเองที่เป็นนักแสดงว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่างแถมยังขี้เกียจสันหลังยาวอีกด้านฮยองอุกที่คิดว่าตัวเองคือแจซองก็สำนึกผิดแทบไม่ทันก่อนจะเดินออกจากร้านมาและบอกกับตัวเองว่าผมจะเป็นนักแสดงชื่อดังให้ได้ครับพ่อ จากนั้นฮยองอูก็กลับมาที่ร้านของรีนะและเขาก็บอกกับรีนะว่าเขาจำได้แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นนักแสดงนะและเขาจะเป็นนักแสดงที่ดังให้ได้เลยทุกคนก็ตกกระจายด้านของแม่รีนะที่มองว่าหน้าตาเขาไม่น่าจะรุ่งทางนี้ได้นะก็เลยพยายามจะทักท้วงแต่รีนะก็สะกิดแขนห้ามแม่ซะก่อนวันต่อมาฮยองอุกก็เอาจริงเอาจังที่จะเป็นนักแสดงดังให้ได้ก็ฟิตหุ่นออกกำลังกายและก็ฝึกพูดบทคนเดียวอย่างหนักจนวันเข้าฉากเข้ามาถึงซึ่งฮยองอุกเนี่ยก็ได้รับบทเป็นบอดี้การ์ดและเขาก็ทำออกมาได้ดีจนผู้กำกับก็ให้เปลี่ยนเขามาเป็นนักแสดงมือขวาของพระเอกแทนและก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีแฟนคลับเยอะขึ้นด้านของแจซองก็พยายามเสนอหน้าให้อึนจูเห็นในทุกๆวันตอนแรกอึนจูเหมือนจะรำคาญพอเห็นว่าแจซองใส่ใจเธอโดยการส่งเลโก้มาให้ต่อเล่นแก้เหงาและเอาโปรเจคเตอร์มาฉายหนังให้เธอดูทั้งสองก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันจนในที่สุดอึนจูก็ดูเหมือนจะตกหลุมรักแจซองไปซะแล้ววันหนึ่งโทรศัพท์ของฮยองอุกก็ดังขึ้นแจซองที่ไม่รู้ว่าใครจึงรับสายแบบกล้าๆกลัวๆเสียงในสายก็ถามว่าทำไมไม่จัดการอึนจูสักทีเพราะหัวหน้าองค์กรใต้ดินเนี่ยรอไม่ไหวแล้วนะและก็บอกให้มาเจอกันหน่อยคุยกันแต่ทางโทรศัพท์นะไม่ค่อยรู้เรื่องพอมีเรื่องอึนจูที่ต้องคุยเพิ่มเติมด้วยทำให้แจซองในตอนนี้รู้แล้วว่าฮยองอุกไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นมือสังหารที่ถูกจ้างวานให้มาฆ่าอึนจูนั่นเองแจซองจึงสวมรอยเป็นฮยองอุกและมาพบกับพวกองค์กรใต้ดินพวกมันจึงบอกให้แจซองรีบจัดการหน่อยเพราะถ้าแฟลชไดรฟ์ไปถึงมืออัยการพวกเขาจะแย่กันหมดนะแจซองก็รับเงินค่าจ้างไปแล้วก็บอกว่าเขาจะติดต่อมาอีกทีนะตัดภาพมาทางฝั่งของฮยองอุกที่ไอพระเอกก็ไม่ค่อยพอใจที่ฮยองอุกบทเด่นกว่ามันจึงไปบอกนักเขียนบทให้เขียนบทของฮยองอุกให้มันใต้หน่อยสิผู้กำกับก็ไม่เห็นด้วยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้บทจึงผิดเพี้ยนฮยองอุกที่เล่นเป็นมือขวาอยู่ดีๆก็ดันไปเล่นชู้กับเมียพระเอกซะงั้นนี่มันพล็อตละครเรื่องเธอกับเขาและรักของเราชัดๆพอเข้าฉากการในพระเอกเนี่ยมันก็เล่นจริงเตะเข้าไปที่หน้าอกของฮยองอุกเต็มๆและก็กระทืบซ้ำจนเขาตกไปในหลุมผู้กำกับก็ตกใจเข้ามาด่าว่าทำบ้าอะไรขนาดนั้นน่ะแต่มันก็อ้างว่ามันอินไปหน่อยครับจากนั้นทุกคนก็หันไปหาฮยองอุกที่กำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุมใครเห็นก็คิดว่าเขาคงโกรธแน่ๆเลยแต่เขาก็ดันยิ้มให้ผู้กำกับและถามว่าเขาแสดงดีไหมผู้กำกับเมื่อเห็นว่าฮยองอุกไม่ติดใจอะไรก็ชมว่าเขาเนี่ยสุดยอดไปเลยจากนั้นรีนะก็มาทำแผลให้และบ่นไอ้พระเอกไม่หยุดฮยองอุกก็มองโลกในแง่ดีและบอกเธอว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจนะรีนะก็บอกว่าไปเข้าข้างมันทำไมล่ะไม่รู้หรอทำแบบนี้แล้วเธอจะเป็นห่วงนะฮยองอุกก็ยิ้มหวานให้รีนะจึงแก้เขินว่าที่ห่วงนะเพราะกลัวที่ร้านจะลำบากตั้งหากนะด้านกระแสโซเชียลก็ไม่พอใจที่บทของฮยองอุกได้ตายไป จึงเรียกร้องให้เขากลับมาผู้กำกับจึงติดต่อฮยองอุกให้กลับมาเล่นหนังอีกครั้งและเขาก็ได้เป็นพระเอกของเรื่องอย่างเต็มตัวแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะเรื่องนี้เป็นบทที่โรแมนติกแต่ฮยองอุกก็เล่นออกมาเหมือนหนังสยองขวัญจนนางเอกของเรื่องก็กลัวจนหลอนเมื่อกลับมาบ้านฮยองอุกก็บ่นกับรีนะว่าเขาเนี่ยเล่นบทโรแมนติกไม่ได้เลยและก็ยังมีฉากจูบอีกด้วยฮยองอุกจึงบอกรีนะว่าเขาขอจูบเธอเป็นการซ้อมได้ไหมรีนะก็ถามฮยองอุกว่าเคยมีประสบการณ์รักบ้างไหมล่ะเพราะเรื่องแบบนี้น่ะต้องเป็นไปตามธรรมชาตินะฮยองอุกก็บอกว่าเขาน่ะจำไม่ได้เลยแล้วก็บอกว่าตอนที่รีนะบอกว่าเป็นห่วงเขาตอนนั้นน่ะเธอดูสวยมากเลยนะจากนั้นรีนะก็เลยยื่นหน้าให้ฮยองอุกเพื่อซ้อมจูบแต่ฮยองอุกก็บอกว่าตามบทน่ะฝ่ายหญิงเป็นคนเริ่มจูบเขาก่อนนะรีนะก็ไม่รอช้าเข้าไปจูบเขาทันทีและเมื่อถึงวันเข้าฉากฮยองอุกเนี่ยก็ถ่ายฉากจูบออกมาได้ดีมากด้านของอึนจูก็ลากกระเป๋าออกมารอใครสักคนเหมือนเช่นเคยและเมื่อเจอกับแจซองเธอก็ถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่นะแจซองก็บอกว่าคนที่อึนจูรอน่ะเขาไม่มาหรอกเพราะถึงเขามาอึนจูก็จะตกอยู่ในอันตรายนะอึนจูก็ถามว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับเธอได้ยังไงกันแจซองก็เลยอ้างว่าเขาน่ะอยู่ในทีมตำรวจและก็ได้รับคำสั่งให้ดูแลอึนจูแจซองจึงขอให้อึนจูเชื่อใจเพราะเขาเนี่ยจะปกป้องเธอเองจากนั้นก็เข้าไปกอดเธอและจะพาเธอย้ายไปอยู่ที่ใหม่แต่ทว่าหัวหน้าองค์กรใต้ดินก็ให้ลูกน้องสะกดรอยตามแจซองทำให้เขาได้เห็นภาพที่แจซองกอดกับอึนจูอยู่เขาจึงโมโหและถามลูกน้องว่าใครเป็นคนจ้างมันมากันนะและก็บอกให้ลูกน้องไปหานักฆ่าคนใหม่ซะที่จะกำจัดสองคนนี้ได้และถ้าทำไม่สำเร็จอีกจะขายพวกลูกน้องเรียงตัวเลยไอ้ลูกน้องเนี่ยก็มานั่งปรึกษากันจะจ้างใครดีต่างคนก็ต่างเสนอนักฆ่าขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนักฆ่าที่ใช้ขวานนักฆ่าที่ใช้ตะเกียบนักฆ่าไร้เงาลูกน้องอีกคนก็เลยเสนอให้ติดต่อพวกนักฆ่าทุกคนไปเลยใครตอบแชทไวก็เอาคนนั้นแหละด่านของฮยองอุกที่กำลังทำอาหารอยู่รีนะก็เข้ามาถามว่าฉากเลิฟซีนเมื่อวานน่ะเป็นยังไงบ้างพร้อมส่งสายตาพิฆาตมาให้แต่ฮยองอุกก็ไม่รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างก็เลยตอบรีนะไปตรงๆว่าเขาเนี่ยชอบมากรีนะก็หัวเริ่มร้อนแล้วก็บอกกับฮยองอุกว่าเธอเนี่ยนึกว่าเขาจะกลืนยายนั่นลงไปซะแล้วนะฮยองอุกก็ยิ้มชอบใจแล้วบอกว่าเธอน่ะร้อนแรงมากเลยรีนะที่ได้ยินถึงกับหน้าบูดฮยองอุกจึงรีบบอกว่าเขาเนี่ยล้อเล่นนะแล้วก็ถามรีนะว่าหึงเขาหรอรีนะก็เลยรีบปฏิเสธทันทีจากนั้นฮยองอุกก็เลยชวนรีนะให้ไปเที่ยวด้วยกันตัดภาพมาในรถของรีนะที่หน้าบึ้งอยู่เพราะคิดว่าฮยองอุกชวนแค่เธอแต่เขาก็ดันชวนมาทั้งบ้านและพวกเขาก็ได้มาปิกนิกที่น้ำตกแห่งหนึ่งซึ่งฮยองอุกก็มีความสุขมากที่มีรีนะเข้ามาอยู่ในชีวิตและขณะขับรถกลับฝนก็ตกอย่างหนักจนมันก็ดันคล้ายกับเหตุการณ์ต้นเรื่องก่อนที่เขาจะความจำเสื่อมฮยองอุกในตอนนี้จึงจำทุกอย่างได้แล้วจากนั้นฮยองอุกก็กลับไปที่คอนโดของเขาเมื่อเปิดห้องเข้ามาทั้งห้องก็เต็มไปด้วยศิลปะของแจซองทำไงได้ก็คนมันรักสกปรกเนาะฮยองอุกจึงย้อนกล้องวงจรปิดดูก็พบว่าคนที่ไม่อยู่ในห้องเขาและคนที่จะพาอึนจูออกไปก็คือแจซองคนที่เขาเคยเจอในห้องซาวน่านั่นเอง ด้านของแจซองที่กำลังทำอาหารอยู่กับอึนจูอยู่จู่ๆก็มีคนมากดกริ่งแจซองก็ไปเปิดประตูดูแล้วก็พบว่าคนที่มาก็คือฮยองอุกเขาจึงพยายามจะปกป้องอึนจูฮยองอุกที่เข้ามาก็บอกอึนจูด้วยความโมโหว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าย้ายไปไหนอึนจูก็บอกว่าเธอเนี่ยรอฮยองอุกตั้งนานฮยองอุกก็บอกว่าเขาเนี่ยเจอเรื่องมานิดหน่อยนะก่อนจะหันไปบีบคอของแจซองแล้วบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยแย่กว่าเดิมเพราะแกเลยนะอึนจูก็รีบเข้ามาห้ามฮยองอุกจึงบอกกับอึนจูว่าเราต้องเปลี่ยนแผนเพราะพวกองค์กรใต้ดินมันจ้างมือสังหารคนใหม่ไปแล้วนะแจซองที่ยังไม่เข้าใจในสถานการณ์จึงบอกกับอึนจูว่าฮยองอุกเป็นมือสังหารที่จะฆ่าเธอนะฮยองอุกจึงเล่าให้ฟังว่างานที่ทุกคนเรียกเขาว่ามือสังหารน่ะจริงๆแล้วเมื่อเขารับงานมาเขาจะไปเจรจาและมอบข้อเสนอให้เหยื่อก่อนจากนั้นเขาจะจัดฉากให้ผู้ว่าจ้างคิดว่าเหยื่อเนี่ยตายแล้วจากนั้นเขาจะสร้างตัวตนให้ใหม่และเหยื่อทุกคนก็ตอบตกลงหมดเพราะไม่มีทางเลือกรวมถึงอึนจูด้วยเพราะตอนนั้นเขาน่ะได้รับจ้างมาเขาก็มาเสนอข้อตกลงให้กับอึนจูและให้เธอทำตามกฎสองข้อก็คือ หนึ่ง ต้องเชื่อฟังและห้ามให้ใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนเด็ดขาดเพราะผู้ว่าจ้างมันอาจจะจ้างมือสังหารคนอื่นมาแทนและข้อสองก็คือต้องฝึกทำท่าตายให้ดูสมจริงที่สุดและเมื่อเอกสารและพาสปอร์ตปลอมเสร็จแล้วเขาจะพาอึนจูออกจากที่นี่ในวันพฤหัสและนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงชอบลากกระเป๋าไปรอทุกวันพฤหัสและซ้อมตายในห้องทุกวันเมื่อเล่าจบแล้วฮยองอุกจึงบอกให้อึนจูไปเตรียมตัวซะแต่อึนจูก็บอกจะไม่ไปถ้าเธอต้องไปคนเดียวแจซองจึงบอกให้อึนจูหนีไปเพราะคนอย่างเขาน่ะถ้าหายไปก็ไม่มีใครสนใจหรอกฮยองอุกก็เลยบอกว่าพ่อนายที่เป็นช่างตัดผมจะคิดแบบนั้นไหมเพราะขนาดเขาเป็นแค่นักแสดงตัวประกอบพ่อยังตามดูหนังเขาทุกเรื่องเลยแจซองถึงกับร้องไห้ออกมาฮยองอุกก็สงสารจึงตัดสินใจช่วยพวกเขาทั้งสองคนและก็เตรียมจัดละครฉากใหญ่ขึ้นมาเพื่อตบตาพวกองค์กรใต้ดินจากนั้นฮยองอุกก็ได้แฝงตัวเป็นมือสังหารคนหนึ่งเพื่อรับงานจากองค์กรใต้ดินอีกครั้งด้านของฮยองอุกที่กลับมาที่ห้องก็ได้เจอกับรีนะที่มารอเขาอยู่เขาจึงบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยจำทุกอย่างได้แล้วนะแต่เขาไม่ใช่คนดีและเชื่อว่าสักวันรีนะจะเข้าใจเขาและขอยุติความสัมพันธ์ของเราเพียงแค่เท่านี้รีนะก็งงว่าเขาหมายความว่ายังไงกันพระเอกก็ตอบเพียงว่าเขาต้องไปแล้วรีนะก็ผิดหวังเดินออกมาร้องไห้บนรถจากนั้นเธอก็เห็นฮยองอุกขับรถออกไปด้วยความสงสัยเธอจึงได้สะกดรอยตามเขาและฮยองอุกก็ได้เข้ามาจอดที่โกดังร้างแห่งหนึ่งขณะที่พวกองค์กรใต้ดินก็เข้ามารอพวกเขาอยู่ก่อนแล้วพวกมันก็ต้องตกใจเพราะแจซอนเนี่ยลากอึนจูออกมาและเอามีดแทงเธอซะเลือดอาบและก็อ้างว่าอยากจะฆ่าเธออยู่แล้วแต่ว่าอยากให้เธอตายอย่างเจ็บปวดจากคนที่เธอรักจากนั้นแจซองก็โยนแฟลชไดรฟ์ไปให้พวกองค์กรใต้ดินก่อนที่พระเอกจะเข้ามาหัวหน้าองค์กรใต้ดินที่แอบดูอยู่ก็ถามลูกน้องว่าไอ้นี่เนี่ยมันคือใครอีกลูกน้องจึงบอกว่ามันคือมือสังหารคนใหม่ที่เราจ้างมาครับจากนั้นฮยองอูก็แกล้งเข้าไปต่อสู้กับแจซองตามแผนที่เตรียมไว้แต่การต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดทว่าเมื่อรีนะเข้ามาเจอกับตัวฮยองอุกก็ถามฮยองอุกว่านี่มันคืออะไรกันนะทุกคนก็งงว่าเธอเป็นใครกันฮยองอุกไม่รู้จะทำไงก็เลยโวยวายว่าใหญ่คนนี้น่ะเป็นใครกันนะและใครจ้างเธอมารีนะก็ตกใจ ที่ฮยองอุกเรียกเธอแบบนั้นและก็เดินเข้าไปดึงตัวพระเอกโวยวายว่าพอความทรงจำกลับมาก็เปลี่ยนไปเลยนะฮยองอุกก็เลยดึงตัวเธอออกมาและบอกให้เธอรอแป๊บหนึ่งแต่เธอก็ไม่ยอมเข้าไปโวยวายฮยองอุกต่อจนฮยองอุกต้องส่งซิกให้แจซองเล่นตามบทต่อเลยแจซองจึงเอามีดเข้าไปแทงฮยองอุกจากนั้นอึนจูก็กดรีโมทแล้วภาพที่เห็นก็คือตู้คอนเทนเนอร์มันก็หล่นมาทับพวกเขาทั้งหมดพอดีพวกองค์กรใต้ดินก็เชื่อสนิทใจว่าพวกเขาน่ะตายหมดแล้วจากนั้นก็พากันขับรถออกไปด้านของแจซองก็รีบมาหาอึนจูที่อยู่ด้านนอกด้วยความเป็นห่วงและถามว่าเธอบาดเจ็บตรงไหนไหมอึนจูก็บอกว่าเธอน่ะไม่เป็นอะไรค่ะจากนั้นพวกเขาก็จูบกันด้านฮยองอุกก็ถามกับรีนะว่าเธอมาทำอะไรที่นี่รีนะที่ร้องไห้อยู่ก็ตอบว่าจะให้ทำยังไงล่ะเมื่อจู่ๆเขาก็ทิ้งเธอไปแบบไม่อธิบายอะไรเลยฮยองอุกจึงขอโทษที่ทำให้เธอตกใจตอนที่เขาโดนแทงเพราะรู้ว่ารีนะเนี่ยเป็นห่วงเขารีนะก็ถามต่อว่าเขาจะเลิกกับเธอจริงๆใช่ไหมฮยองอุกก็เลยบอกกับรีนะว่าเขาสี่สิบห้านะรีนะก็งงว่าขนาดหรือเบอร์รองเท้ากันนะฮยองอุกก็บอกว่าอายุของเขาน่ะแล้วฮยองอุกก็บอกต่อว่าเขาน่ะไม่ได้ชื่อแจซองนะแต่ชื่อฮยองอุกรีนะก็ได้จี้ถามว่ามีเรื่องอะไรที่ยังบอกไม่หมดอีกไหมและมีลูกมีเมียแล้วหรือยังฮยองอุกก็รีบปฏิเสธและบอกว่าเขาบอกเธอหมดแล้วจากนั้นรีนะก็บอกว่าจะพาฮยองอุกไปอีกสถานที่หนึ่งและมันก็คือกองถ่ายเพราะฮยองอุกเหลือฉากสุดท้ายที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จจากนั้นฮยองอุกเนี่ยก็เล่นนอกบทแล้วก็บอกว่าผมน่ะอยากจะเคียงข้างคุณคุณจะยอมรับผมไหมแล้วเขาก็มองไปที่รีนะซึ่งเธอก็ตอบตกลงแล้วก็ร้องไห้ออกมาแต่พวกเขาก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วภาพก็ตัดไปที่ฮยองอุกขณะที่อยู่ในกองถ่ายเพราะว่าเขาเนี่ยหันมาเป็นนักแสดงมืออาชีพเต็มตัวแล้วและวันนี้ผู้กำกับก็บอกว่าเขาจะมีนักแสดงหน้าใหม่มานะและเมื่อนักแสดงคนนั้นมาถึงซึ่งก็คือแจซองนั่นเองฮยองอุกก็ต้องกลับขำออกมาแจซองจึงบอกให้ฮยองอุกเนี่ยชี้แนะการแสดงกับเขาด้วยนะในฐานะคนใกล้ชิดแล้วหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม